สปป.ลาวครับแขวงสะหวันนะเขตครับ ด้านหน้าของเราครับข้างๆนะครับ เป็นเหมือน ร้าน อะไรสักอย่างครับเป็นร้านเขาเรียกว่าบาร์ลับครับ ที่ตัว เมืองสะหวันนะเขตครับทางเข้าครับบรรยากาศครับ เป็นร้าน ภาษาอะไรอินเดียหรือเปล่าเนี่ยราชาราชาครับ เป็น สไตล์แบบบาร์ลับหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ด้านบนก็จะมีวิวดาดฟ้าครับ แต่ตัดมาครับท่านผู้ชมครับ แต่ที่แอดมินครับเห็นครับ นี่ครับ เป็น ผับ ด้านในของเราครับ ก็จะมีวงดนตรีวงอะไรเล่นครับนี่ครับขึ้นป้ายด้วย164บราน ร้านทองหล่อครับ นี่ครับถ้าแอดมินอ่านไม่ผิดก็เป็นแบบ บาร์แบบ ร้าน เหมือนเป็นผับอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับวัยรุ่นลาวก็กำลังแบบหยอกล้อกันเที่ยวครับ เป็นผับแต่แอดมินไม่แปลกใจครับเป็นผับที่สออยู่สปป.ลาวแต่ว่า แอดมินแปลกใจคือ ตรงด้านหน้าของเราครับข้างๆกันเลยครับข้างกันเลยครับท่านผู้ชมครับ เป็น ผับเหมือนเป็นผับ ร้านเหล้า ติดกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เดินออกมานี่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งสไตล์หนึ่งหรือว่ายังไงแอดมินก็ อย่างที่เห็นครับ ก็จะเป็นอีกผับ เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นขึ้นป้ายด้วยเหมือนแบบ เป็น1664บราน เหมือนกันครับขึ้นป้ายครับน่าจะเป็นแบบสปอนเซอร์หรือว่า สนับสนุนหรือว่าเจ้าของร้านอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าอยู่ข้างๆกันครับ อันนี้ก็จะอ่านว่านั่งเล่นบาร์ครับอยู่ข้างกันเลยครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ก็จะเป็นทองหล่อประมาณนี้ครับ เป็นผับที่อยู่ ติดกันเลยครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับด้านในครับ ก็จะมีแบบดีเจเปิดแผ่นอะไรก็ว่ากันไปครับ ด้าน หน้านี่ครับก็จะเป็นแบบจะมี กาดมีอะไรดูแลครับเป็นซอยถนนแห่งแบบ เป็นโซนเมืองเก่าครับเป็นโซนแบบตึกเก่าแล้วก็มีซอยด้านหน้าก็จะเป็นแบบ ผับ เป็นบาร์ที่แบบติดกันแบบ2ร้านเลยครับ ก็ใครชอบร้านไหนมาก็เลือกนั่งได้ครับหรือว่าจะ มาร้านนี้ไม่ถูกใจไปอีกร้านหนึ่ง ก็ตามสะดวกเลยครับ แต่ว่าด้านหน้าของเราก็จะเป็นริมโขงหรือว่าแคมของครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินพาเดินไปดูบรรยากาศ ริมโขงแคมของ ครับ ว่า จะเป็นยังไง นี่ครับ ก็จะมีรถมีอะไรข้างๆก็จะเป็นแบบ อนุสาวรีย์หรือว่าสวนสาธารณะ อะไรสักอย่างเนี่ยมืดๆอะแอดมินก็ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นท่านไกรสอนหรือว่าท่านหนูรักอะไรประมาณนี้ครับคนดังคนแบบคนมีชื่อเสียงที่เป็นแบบเจ้าคนนายคนที่อยู่สปป.ลาวครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมโขงครับ นี่ครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า ขายของขายอาหารแล้วก็มีปลาโป่งด้วยครับนี่ ปลาโป่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ เป็นเมืองที่แบบติดอันนี้คือเส้นเลียบริมโขงครับด้านหน้าของเราก็จะเป็นริมโขงครับถัดไปครับ ที่เราเคยนะครับ บรรยากาศ คือเป็น เมืองแบบ slow life ครับท่านผู้ชมครับด้านหน้าของเราครับ ก็จะเป็น feel แบบเป็นร้านแบบร้านเหล้าปั่นร้านอะไร แต่ที่แอดมินแปลกใจครับ เป็นชื่อเมนูของร้านเหล้าปั่นที่แอดมินเคยมาดูครับว่า เป็นแบบ ใครชอบเมนูแบบอะไรครับ เมนูแบบค็อกเทลครับก็จะมีแบบ ครับก็จะมีเป็นแบบ อกหัก รักรัก move on อะไรประมาณนี้ครับใจง่ายเป็นเมนู signature ที่ท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับ ถ้าเกิดท่านใดมาก็ ไม่มีรถสามารถกดเรียกแอปของ VinFast หรือว่า รถเป็นรถแท็กซี่ลาวที่แบบใช้แอป ประมาณนี้ครับเป็นรถไฟฟ้านะครับคันนี้ครับแอดมินก็ใช้ประจำในการเดินทางครับ ก็จะมีตั้งแต่ปากเซสะหวันนะเขต เวียงจันทร์ วังเวียง ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศครับ
ครับท่านผู้ชมครับ เราก็อยู่บนตลาดลาวเจริญครับที่แขวงสะหวันนะเขตครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนด้านนอกครับนี่สาวลาว ตาหักแท้พี่น้อง ป๊าดสงสัยมากับพ่อนะครับนี่ ครับท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าครับที่แอดมินชี้ก็จะเป็น ป้ายลาวเจริญครับเป็นโซนที่แบบให้ถ่ายรูปนี่ครับก็จะมี คู่บ่าวสาวครับถ่ายรูปให้กันครับพี่น้องครับ โอ้ถ่ายเรารอๆเด้อนั่น ครับท่านผู้ชมครับโซนข้างหน้าของเรานี่ครับเป็นโซนแบบ เป็นร้านอาหารครับที่แบบเรียงกันข้างหน้านี่ครับ ก็จะมีอาหารเยอะแยะเลยครับก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้แบบนั่ง ถ้าใครแบบซื้ออาหารเดินซื้ออาหารแล้วก็ มานั่งหรือว่าจะมานั่งกินเบยอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ กลุ่ม สาวลาวแล้วก็ครอบครัวเขามานั่งดื่มกินข้าวชิวๆอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ โซนนี้ก็จะเป็นแบบ โซนพวกขายของหวานขนมหวานอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับวัยรุ่นครับเวียดบ่นี่ พี่น้องนี่ครับส่วนใหญ่ก็จะแบบ มาเป็นแบบครอบครัว มานั่งกินข้าวชิวๆ จิบเบียร์อะไรประมาณนี้ครับก็เป็นวันธรรมดาครับคนก็จะน้อยหน่อยครับนี่ บรรยากาศครับ ก็เดี๋ยวเราเดิน พาเพื่อนๆไปดูฝั่ง ตรงข้ามกันครับ นี่ครับ โซนข้างหน้าของเราก็จะเป็นร้านแบบ เซเว่นครับมินิมาร์ทเล็กๆครับ ขายแบบเหมือนของชำทั่วไปครับ นี่ครับ Easy Mart ครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับเป็นแบบสไตล์แบบลาวเจริญแบบเป็นตึกเก่าแล้วเขามา renovate ทำแบบ เป็นตลาดนะครับ นี่ก็จะเป็น ร้าน ทะเลถังอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับ วัยรุ่นก็กำลังนั่งกินทะเลถัง โอ้ เป็นตาแซ่บแท้นี่ ครับลุยครับ น่าทานครับ ท่านผู้ชมครับ ก็เป็น หนุ่มๆสาวๆแขวงสะหวันนะเขตครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินไปชมอีกด้านหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศครับ นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแบบ เบียร์นะครับ Tower เบียร์ ที่นี่เบียร์ลาวถูกมากครับ Tower นั้นก็ไม่เกิน200ครับประมาณนี้ หรือแล้วแต่ราคาบางร้านก็200นิดๆครับตีเป็นเงินไทยละ220ไม่เกิน250ครับท่านผู้ชม นี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นร้านแบบ ประจำ ตลาดลาวเจริญครับร้านบางบาครับผู้คนก็จะมานั่งดื่มชิวๆ กินเบียร์ครับเบียร์ก็เยอะนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้แอดมินดีใจมากเลยครับ ที่มาแบบ เขาเรียกจับจุดมาครับ มาแบบคนน้อยๆที่ไม่ใช่วันหยุด เสาร์อาทิตย์หรือว่าอะไรเป็นวันธรรมดาครับ วันนี้วันจันทร์ด้วยครับนี่ครับ วันนี้ แอดมินไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายครับ แต่ว่ามาเจอร้านหนึ่งร้าน เกสรเนาะชื่อร้านเกสรนะครับ เกสร กินทวงศ์ครับ สวรรค์ BBQ ครับบาร์บีคิวครับ แอดมินนี่ถ้าแม่ค้าจำหน้าได้ว่า ผมจะมาทุกรอบแล้วมารอบนี้ได้เจอไข่ตุ๋นครับ นี่ครับ เป็นแบบไข่ตุ๋นทรงเครื่องที่แบบว่าแอดมินมาทุกทีก็ถามหาแต่ไข่ตุ๋นมีไหมไม่อยากกินบาร์บีคิวเลย อยากกินแต่ไข่ตุ๋นอย่างเดียว มารอบนี้แล้ว เหลือ
สองถ้วยครับ นี่ไม่รู้ว่าแม่ค้ามีคนจองหรือยังเอ่ย
ยังบ่มี
ยังไม่มีคนจอง
ยัง
จือน้องเลยบ่
จือ
มาเทื่อใดถามหาแต่ไข่ตุ๋นมารอบนี้ได้กินไข่ตุ๋นแล้วบัดนี้นี่โอ้ยถือเคียงหลายเอา
เอามาจอง
เอาเมื่อซองเลยบัดนี้นี่
เลย
มานี่ให้มันสะแก่ใจเลยให้ได้กินไข่ตุ๋นเด้อนี่บาร์บีคิวท่านผู้ชมครับนี่บาร์บีคิวก็
บาร์บีคิวบาบา
อร่อย
หมู
แซ่บเหมือนกันครับ
ปลาหมึก
มีทุกอย่างหมูวัวปลาหมึกไก่มีทุกอย่าง แต่ว่าแอดมินมาเจาะจงอย่างเดียวคือไข่ตุ๋นท่านผู้ชม นี่ครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีใจแล้วแบบถึงจะมาลำบากจากตามมาจากต่างจังหวัดข้ามมากว่าจะมาถึงไทยกว่าจะมาถึงลาวก็มาเจอไข่ตุ๋นนี่แหละ อร่อยเลยครับ คือเป็นคนชอบไข่ตุ๋นอยู่แล้วก็เดี๋ยวแอดมินขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครมาเที่ยวลาวเจริญสแควร์สะหวันนะเขตอยู่แคมของข้างป้ายตรงป้ายนี้เป็นป้ายที่แบบเป็นป้ายชื่อลาวเจริญเดินออกมานะครับ เบี่ยงมาทางขวาครับ มาเลยครับร้านบาร์บีคิวทรงเครื่องเกสรอินทวงศ์ครับบาร์บีคิวมาซื้อตามแอดมินรีวิวไว้ครับท่านผู้ชม